สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อยู่กับช่องเล็ก Channel อีกแล้วนะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็ต้องเอาให้คุ้มนะคะ ว่าเรากลับบ้านทั้งทีเราต้องเอาให้คุ้มนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องมิวสิกนะคะ แบบดื้อรถนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนาของเรานะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ เอาขึ้นแต่แดดเฮ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าอีเมลเราเห็นยังนะคะ ว่าที่นาเราทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะหน้ากับเดือดร้ายนะคะฮะ
ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ไปไหนนะไปข้างล่างหนันนาไปดูส่วนอีเมลนันนา ตอนนี้คุณแม่กำลังเออ เคลื่อนยังก็เห็ดข้างหมักทั่วหมักทั่ว มาโจช
มันนัก
มันนักมันนักเอามือไม่ได้หนันนา เออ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 ใช่ นี่นะก็มีสวนมันด้วยนะ ที่นาของเรานะ นี่นะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนมันของเรานะ ฟรี บ้านในปลูกบ้านนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือสวนพริกของคุณแม่นะคะ สวนพริกแล้วก็มีปลากล้วย อู้คือแดดแถว คิดถึงบ่นี่ อันนี้ก็คือ ปลูกถั่วนะคะ ปลูกมะเขือไอ้ไม่ใช่นี่ แตงนะคะทุกคนค่ะ คุณแม่ปลูกแตงนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่า ตอนนี้มันกำลังเติบโตเท่าไหร่แล้วโอเคพี่น้อง แตงกำลังโตนะคะ หน่วยแตงเล็กๆก็จะเป็นสวนเล็กๆของคุณแม่นะคะ นี่ อ๋อคือตะเปาะดีเด็ก รอมาเก็บนะคะรอมาเก็บ เออนี่นะคะสิพันยางไปพูด โอเคค่ะโอ้ย ไปกันเลย ต้นไม้ว่ามีแล้วตัดออกหมดแล้วนะคะอันนี้ก็สวนพริกนะคะ ใส่พริกไม่หมดพริก นี่ไงพริก โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำ ซุปเปอร์ซิฮอใส่ฮอตผู้บอก <laughs> ระบบน้ำนะคะ น้ำสิออกก็ต้องสูบเอง อันนี้คือคุณแม่นะแกคุณแม่ก็แก่แล้วนะทุกคนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สิสูบไปแล้วก็สีมันก็สิไหลไปน้ำทอ
ไปอ่ะ
เราก็มากับ น้องชายเราเหมือนเดิม
ไปบักหวยแบกมานำนะผอนมึงนะไป
ล่าสุดเราก็จะไปเอา
โอ้ยพาไปใส่ดีปะ
สมโนครัวนะคะ ถือดีเด้อ พันหกได้บุญเราก็จะมีรอนะคะโอเคค่ะเราก็จะไปกันเลยเราก็ถึงไปที่เรียบร้อยเอาอันเอาอันเอาอันกล้วยกับมะเอือ ไปแล้วก็มีสมุนด้วยนะทุกคนค่ะเบิ้งสมุน สามโต
มึงสิสู้เข้าไปติ
เอาสุกเลยยุมันมีทันเด็ดเอาเอาตำรวจตำรวจ
เต่าแล้วมาเป็นดิน
บ่มีพอแนวห้องเอาขึ้นมันก็อันนี้คือเก้า นี่นะคะเขาจะพาไปเบิ่ง สวนของคุณแม่เรานะคะอุ้ยคือแดดแต่เอา หมวกก็ไม่ได้เอาใส่
น้ำหอมกัน
อันนี้ก็เป็นพริกนะ มาเราไปไหนอยู่บอกนะ
ยอดนี้แล้วนี่
เอา หมาเฮา
บักพี
เซ็กเซ็ก
เจ๊มาแม่อะมาแม่ เจ๊
เซ็ก
มาแล้วบอกพาลงมา
อันนี้จะเป็นสระน้ำนะคะ น้ำแห้งแล้ว
มาเลยอะ
ไปทางไหนไปทางบุละมันจังบ่อนขี้ค่ะ
ตัดกล้วย
ใส่กล้วย ตัดเอาไป
ตัวไหนเนี่ย
กระสิบตอนนั้นบอกมันสุกแล้วนะถือดีๆเด้อ
มีสองพีเนี่ยค่ะ
ถือดีๆเด้อ
จะฟันนั่งไหนเนาะ
ฟันลงบนรถ ถือดีๆ ถือดีๆอุ้ยหมดแดงแตกถือดีๆหมดแดงแตก
คือที่ไหนล่ะ ฟาดกกวยเลยว่าอีเมีย
ดึงลง
ว่าไม่ฟาดกกวยเลยจิ
เออฟันลงรถ มิวสิก ไปหาเฮาเขาปลาลูกที่พันเบิร์ดก็กวย
เอากระฟันให้มันเกิดไหมล่ะให้มันออกลูก
มันออกลูกเอามามากูพันเองมา มาเอานี่มาถือกล่องให้นี่มึงจะได้กินจะได้กินอยังบอกกวยนี่เอาเอา เอา เอา ใหญ่จ้อยสิบ่ได้บ่
หัวด่า บอก
พอแล้วบ่ต้องไปฟันมัน
ฟันให้มันขาด
ไปปัดตัดเอาพี่มันพู ตัดเอาพี่มัน คุณนะคะพี่น้องสวนเดี๋ยวจะพาไปดูสวนนะคะ ต้นทุนชีวิตเราไม่เหมือนกัน ถือมา ได้มาแล้วโอ้ กล้วยหนึ่งเคลียร์มันบ่
มาสุกกับเมื่อกี้
สุกมันมันสุกคลายเคลียร์
นี่กำลังแวงเอาได้ไงหมดแตก
เอาอีเมียบะไอ้แต่อันจะอัน
ละโดนไปห้ามเราดูตัดอันไหนออกอยู่ ตัดตัวนอกอยู่
ตึกได้แล้วไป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 เอาบีเดียวละ
หัวสอง
เอาเคลียร์เดียวละไปมาพี่ไปเอามึงอะไรยังเกาะ อยู่ใส่ เออไปเบิ่งสวนแล้วก่อน ยางกล้วย นี่นะคะทุกคนค่ะ เรื่องถึงแล้ว งั้นนี่ก็จะเป็นสวนถั่วนะคะ สวนถั่วของคุณแม่นะคะก็ปลูกไว้ แล้วก็มีสวนข้าวโพดด้วยนะคะข้าวโพดแต่ข้าวโพดอาจจะหมดรอบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บถั่วนะทุกคนค่ะ ต้นทุนชีวิตเรามันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือถั่วปลูกสดๆนะคะปลอดสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษด้วยมั้ยอันนี้คือสวนข้าวโพดคุณแม่นะคะ นี่นะคะพี่น้องคะ ตะกี้กะ ปลูกแบบว่าอันเนาะเก็บถั่ว เราจะเก็บถั่วกันนะทุกคนค่ะเก็บถั่วนะคะ นี่ อันนี้คือปลูกแบบว่าบ่ได้ใส่สารเคมีหรือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะใส่แต่ปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง เอา เก็บเพิ่นเบิ่งเนาะ ถั่ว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 เหมือนพี่น้อง ถั่ว แบบสวยแบบเลิศนะคะ เนี่ย เราก็มากับน้องหมาของเราเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าอีเมลว่าหมาหลง หมาหลงหมาหลง ต้นทุนชีวิตเรามันไม่เหมือนกันนะคะอย่ามาหมานะขดโจ๊ก ทุกเจ้าเดี๋ยวก็เอา เอา ยางดีดเด้ นี่นะคะ อันนี้อีเมลเพิ่นก็ไปเก็บไปขายนะคะก็พอได้ ค่าน้ำมงน้ำมันนะคะ เขาจะไปเก็บไปหลายเพราะว่าคุณแม่เก็บไปให้แล้วนะคะอันนี้เราก็จะเอาไปฝาก บอสด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไปให้บอสพร้อมนะคะให้เพิ่นตำ ก็นี่นะคะก็เป็นสวนนะคะ จะพาดูนะคะ ปลอดสารพิษจริงๆค่ะพี่น้องค่ะปลอดสารพิษของแท้เลยนะคะ ปลอดสารพิษนะคะเออหมดกัน นี่ก็คือข้าวโพด มาทำยังไงเนี่ยนี่ มันยังไม่โตเต็มที่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวห้องสิไปเก็บ เราจะไปเก็บเมื่อยังเราจะไปเก็บฟักทองต่อนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะอันนี้ก็พามาชมสวนคุณแม่นะคะคือกะต้นทุนชีวิตท่านบอกคือกันเนาะเห็นตัวเล็กเป็นแบบนี้แต่กะ
นี่นะคะพี่น้องค่ะ
นี่แหละค่ะกับผ้าเบิงว่าแม่ทำอะไรบ้างนะคะเบิง ก็เก็บถั่วได้แค่นี้นะคะเพราะว่าเก็บหลายบ่ได้เพราะว่า อ่าแม่เก็บไปให้แล้วนะคะเดี๋ยวสิไปเก็บอ๋อ หมักแตงต่อนะหมักอื้อมันบ่เออโอเคค่ะ ไม่ โอเคค่ะไปกันเลยค่ะหมอใหญ่ใช้กล้วยพี่เดียว
มึงว่าเอามาเกิด
อ๋อคือเดี๋ยวตัว
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อฟักทองนะคะหมูอื้อ บ้านเขาเอิญหมูอื้อพี่น้อง
มันคือ
เอาอะไรที่นี่บ่
เหลือง
มันมันแก้แล้วบ่
แกเป็นไหมจ๊ะ
นี่เด็ นี่เด็ จังจังได้
เอาไป
เก็บบ่เป็น เอาอะไร
นี่ดีว่าไง
นั่นละตัดเอารถ
มันแข็ง
เออตัดเอารถ
ที่ยาบอกเกี่ยวกูได้
เออ เราไม่ได้หรอกนะ ไปเดียว
อ๋อเดียว
<laughs> เอาอีกว่าสัน อันนี้คือ ฟักทองนี่นะคะลูกเล็กๆนะแค่ฟักทอง นี่นะคะ
ไปแล้ว
ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะขึ้นไปที่หน้าแล้วพูด ฮอนคักเอามึงยังอยู่ปะ
เจ็บดัก
<laughs> ไปแล้วนะคะตอนมาขี่มอเตอร์ไซค์ตอนกลับ is is new นะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ว้าย โอ้ ฮ้อน อย่าง
แม่มึงกินอะไรน่ะ
ออกกำลังกายเนี่ยยอนจะยุ่งอะไรนะ แลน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  แล้วก็มีสมุนนะคะทุกคน สมุน มาจากมาแต่ไซกะเลี้ยงไว้นะคะ เนี่ยจะน้องชายนะคะเป็นคนยู่ มาอันนี้ต้องเอาให้คุ้ม
โอ้ยบ้า
ไปแล้วทุกคนกลับบ้าน เดี๋ยวจะพามาเบิง
เมียเฮียนพี่น้องเมียเฮียน ห้านค่ะห้านเด็ก
เตาถ่านนะคะทุกคนค่ะเตาถ่านของคุณแม่เรานะคะนี่นะคะ
เด็ดเลย
อันนี้คือธุรกิจ <laughs> ธุรกิจมืด <laughs> ธุรกิจมืดไปยังก็ธุรกิจมืดตีนี่นะก็มันดับนะคะนี่นะคะ
ธุรกิจมืดครับธุรกิจมืด มันดำ
ก็เป็นอะไรประมาณ
เร็วๆกูจะถือยางกล้วย
บวหัวนี่นะคะโอเคพี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคลิปนี้ก็พามาเบิ่งนะคะว่าเออ คุณแม่เราทำอะไรบ้างค่ะก็คือเฮ็ดสวนนะคะนี่ก็คือ สวนมะครัวของคุณแม่เรานะคะกะพ่อได้ค่าน้ำมันนะคะทุกคนค่ะค่ามันมาหน้าสินะพี่น้องต้นทุนชีวิตเราไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่ามาม่าเยอะนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย